ที่ออฟฟิศนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
อืมคือมันมีน้องคนหนึ่งนะคะที่เขาเข้ามาทำงานตอนแรกๆอ่ะน้องเขาก็สนุกสนานร่าเริงนะคะเข้ากับทุกคนได้ดีอืมแต่ว่าพอหลังๆพอเข้าใกล้ช่วงปลายเดือนทีไรอ่ะน้องเขา ดูเหนื่อยดูแบบว่าหน้าตาซีดเซียวคล้ำแล้วก็หลังๆช่วงยิ่งช่วงหลังๆนี่พี่ว่าอาการมันหนักขึ้นพี่ว่า น้องมันโดนเข้าแล้วแหละ
อืมโดนที่ว่านี่โดนอะไรเหรอครับพี่
อืม พี่ว่าน้องมันโดนของแหละ
พี่แนนครับผมว่า น้องมิ้นเขาเริ่มเป็นหนักขึ้นนะครับต้องหาทางแก้ด่วน ทางที่ดีพี่เรียกมิ้นมาสัมภาษณ์เองดีกว่าครับเผื่อจะได้รู้อะไรมากขึ้น ช่วงนี้มีอาการปวดหัวหรือนอนไม่หลับ ฝันแปลกๆหรือเห็นภาพหลอนไหมครับ
นี่พวกพี่คิดว่าหนูกำลังเป็นอะไรกันคะเนี่ย
พวกเราคิดว่ามีคนทำของใส่มิ้น
โอ๊ยทำของทำของอะไรไร้สาระ
ใจเย็นๆก่อนนะลูก
หนูไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแหละหนูแค่เหนื่อย เหนื่อยกับกองเอกสารที่มันมากมายเดี๋ยวหายเดี๋ยวขาด การเก็บประวัติพนักงานก็เก็บจนปลูกจะขึ้นแล้วเนี่ย เวลาปลายเดือนทีนึงทำเงินเดือนต้องลงกรอกข้อมูลใน Excel กรอกผิดใส่สูตรผิดก็กรอกผิดผิดไปหมด หนูไม่ไหวแล้ว
ชัดเลยอ่ะอันนี้ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
empeo
โปรแกรมบริหารงานบุคคล
ที่ครบวงจรที่สุด
ใช่ ถูกแล้ว
เสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญสิ่งนี้จะช่วยพวกเจ้าและบริษัทได้
my empeo dot com
นี่แหละตัวช่วยงาน HR ครบวงจร ทั้งเก็บข้อมูลของพนักงานได้ครบถ้วน คำนวณเงินเดือนอัตโนมัติ พร้อมส่งสลิปเงินเดือนให้พนักงานทันที ทำเอกสารทุกอย่างผ่านระบบได้เลย ทั้งแลกกะการทำงาน ลงเวลาเข้างานแบบเรียลไทม์และแม่นยำ
โอ้ น่าใช้จัง
แถมใช้งานผ่านคลาวด์ได้ทุกที่ ปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ ใช้ได้ทั้งบน พี ซี และบนสมาร์ทโฟน บอกลากองเอกสารและการกรอกข้อมูลลง Excel ไปได้เลย แค่นี้ก็มีเวลาไปดูแลตัวเอง จะได้ไม่มีใครคิดว่าโดนของอีก
ว้าว รับเลย
ติดต่อหาเราเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาย empeo ดอท คอม